มั่นใจได้เลยว่าเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลาย หรือแม้แต่คนวงนอกจะต้องเคยเห็นหรือเล่นเกมแนวยิงยอดฮิตอย่าง Counter Strike Global Offensive หรือ CS:GO ไม่มากก็น้อย ด้วยความที่ตัวเกมทำความเข้าใจง่าย และไม่ต้องใช้การจดจำที่มากนักทำให้มีผู้เล่นวนเวียนมาเป็นจำนวนมากในเกมนี้ แน่นอน Esports ของเกมเอง ก็เป็นอะไรที่ดูสนุกมากเช่นกัน และใครดูก็ลุ้นไปได้แบบไม่ต้องรู้อะไรเยอะ แต่ในความเป็นจริง การจะเป็น pro player เกมนี้ได้นั้น มันมีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นมาก และหนึ่งในปืนที่เล่นยากไปอันดับต้นๆเลย ก็คือสไนเปอร์ซึ่งในบรรดา pro player ทั้งหมดนั้น มีอยู่คนหนึ่งที่เมื่อพูดถึงการเล่นสไนเปอร์แล้วแล้วก็ เราจะต้องนึกถึงเขาเป็นคนแรกๆเสมอ
Kenny and Shox versus the world here, and Shox really detached from the action. Kenny, first up to bat, he finds a shot, but he's being pressured up close. He needs Shox to support him. He's watching for a flank, but what? Squad! Oh my god, Kenny gets an incredible kill against six. He's watching for a flank, but what? Squad! Oh my god, Kenny gets an incredible kill.
นั่นก็คือ Kennys ชายผู้ปืนสไนเปอร์เลือกให้เขาเป็นพลแม่นปืนแห่งยุค ด้วยฟอร์มการเล่นที่โหดและดุดันทำให้เขาเป็นที่จับตามองและถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง แต่กว่าที่ Kennys จะได้รับการยอมรับดังทุกวันนี้ บางทีมันอาจจะไม่ได้มาจากแค่พรสวรรค์เท่านั้น แต่พรแสวงเองก็ต้องแรงกล้าไม่แพ้กัน ในวันนี้เองทาง Bangkok Esports จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Kennys มัจจุราชแห่ง AWP ที่ได้ชื่อว่าโหดที่สุดในโลกของ CS:GO กันครับ และเหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับ Kennys เกิดและเติบโตที่ประเทศฝรั่งเศส ดินแดนน้ำหอม ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งในชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องของ pro player และทีม Esports ในเกม Counter Strike มาตั้งแต่ไหนแต่ไร และดูเหมือนว่าสายเลือดของนักแม่นปืน จะอยู่ในตัวของเด็กน้อย Kennys ตั้งแต่ยังเด็ก ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ในสมัยที่เกม CS:GO ยังคงไม่ถือกำเนิดขึ้นมา และเกมแรกที่ Kennys ได้สัมผัสนั้นก็คือ Counter Strike Source หรือ ซี เอส Source ซึ่งเขาเห็นพี่ชายของตัวเองเล่น และติดอย่างงอมแงมเป็นอย่างมาก เมื่อตอนอายุ หก ขวบเท่านั้น และรู้สึกสนใจเป็นอย่างมากว่า เกมที่พี่ชายของเขาเล่นมันจะสนุกขนาดไหนกันเชียว และเมื่อพี่ชายของเขา ผู้ที่อนาคตจะเป็น manager ของทีม Misfits ในเกม Overwatch ไม่อยู่บ้าน เด็กน้อย Kennys ก็ได้โอกาสที่จะเข้าประลองในสนามเป็นครั้งแรก และได้รับรู้ทันทีว่าทำไมพี่ชายถึงติดมันขนาดนั้น เพราะตัวเขาเองก็โดนดูดเข้าไปในเกมนี้ ไม่แพ้กันอย่างหยุดไม่อยู่ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Kennys เล่นเกม ซี เอส Source หนักมากๆ ในช่วงวัยเด็กนั้น ก็คือที่บ้านของเขามีปัญหาภายในครอบครัว และการเล่นเกมมันเป็นตัวช่วยให้เขาได้หลบหนีออกจากความเป็นจริงอันเจ็บปวดทั้งหลาย และเป็นเหมือนที่หลบภัยของเขา ไม่ให้ต้องคิดอะไรที่มากเกินไปด้วย
Je pense que Kenny s'est investi autant dans le jeu parce que, bon, déjà, ça lui a plu et il s'est réfugié Là-dedans, parce qu'on avait des problèmes de famille et ça lui a donné une échappatoire à tout, tout ce qu'il y avait autour de lui.
ทว่าการเล่นเกมของเด็กๆ ย่อมไม่ถูกใจผู้ใหญ่เสมอ ยิ่งในยุคนั้นที่การเล่นเกมและ Esports ยังไม่เฟื่องฟูด้วยแล้วแล้วก็แม่ของ Kennys เองก็เช่นกัน ที่ท่านก็เป็นกังวลเสมอว่าเขาจะติดเกมมากเกินไป เพราะทุกวันหลังจากที่เขาได้เจิมเกมในเครื่องพี่ชายไปนั้น เมื่อกลับมาจากโรงเรียนทีไร คุณแม่ก็จะเห็นเจ้าหนูน้อย Kennys ในวัย หก ขวบนั่งเล่นเกม ซี เอส ซอเสมอ จนถึงดึกดื่น แต่มีหรือที่จะห้ามอะไรเขาได้
Très conflictuelle, elle, elle montait en criant dans, dans, dans les escaliers, Kenny, euh, arrête ton bordel, il est trois heures du mat.
โดยสิ่งที่ทำให้เจ้าหนู Kennys สนใจในการเล่นเกม ซี เอส Source มากๆ ก็คือการเล่นปืนที่มีชื่อว่า AWP หรือ AWP ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในเกม Counter Strike นั้น มีการแบ่งปืนเป็นหลาย ๆ หมวดมาก ไม่ว่าจะเป็นปืนพก ปืนกลหนัก ปืนกลเบา shotgun และที่สำคัญคือสไนเปอร์ ซึ่งเจ้าหนู Kennys ของเราก็ชื่นชอบสไนเปอร์ หรือก็คือปืน AWP เป็นอย่างมาก ด้วยอานุภาพที่รุนแรง ยิงได้ไกล ครั้งเดียวตายหากโดนเข้าที่หัวหรือช่วงตัวบน นับว่าเป็นปืนที่มือใหม่เล่นค่อนข้างยากมากๆ เพราะต้องอาศัยทั้งการคาดการณ์ความแม่นยำ การตอบสนองที่รวดเร็ว อีกทั้งด้วยอัตราการยิงที่ต่ำ เพื่อแลกมากับการยิงที่รุนแรงทำให้บางครั้งการสู้ระยะประชิด ไม่ดีเท่ากับพวกปืนกล ที่มีอัตราการยิงที่สูงกว่าด้วย แต่ปืน AWP หากได้อยู่ในมือของผู้ที่ชำนาญแล้วล่ะก็ มันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวเอามากๆ ด้วยความแรงและระยะที่ไกล รับรองว่าคุณจะมีชัยชนะอย่างแน่นอนหากเล่นมันเป็น และยังเป็นส่วนสำคัญในระดับ pro player มากๆ ซึ่งเจ้าหนูน้อย Kennys เองก็เคยออกมาบอกว่าที่เขาเลือกเล่นในตำแหน่งของสไนเปอร์นั้น ก็เป็นเพราะว่ารู้สึกว่าปืน AWP หรือ AWP เลือกให้เขาได้มาเล่นในตำแหน่งนี้ และฝึกฝนการเป็นนักแม่นปืนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากที่ลับคมฝีมือเล่นเกมมายาวนานกว่า สอง ปีนั้น Kennys ในวัย แปด ปี ที่ได้แสดงแสนยานุภาพ จนพี่ชายของเขาเห็นว่าน้องชายตัวเองเล่นได้เทพขนาดไหน จึงพาไปออกทัวร์ประชันฝีมือในทัวร์นาเมนต์แถวบ้าน และแน่นอนว่าได้รับชัยชนะกลับมาด้วย มันทำให้เขา Kennys เริ่มมีความหวังในการเดินทางสาย Esports และแข่งขันมาเรื่อยๆ โดยมีพี่ชายของเขาเองเป็นหนึ่งในบุคคลที่ผลักดันให้เขาเข้ามาเดินตามความฝันนี้ด้วย หลังจากนั้นไม่นาน Kennys ก็ได้เจอกับผู้เล่นที่ชื่อว่า Blaze ผ่านทางออนไลน์ และได้เข้าไปเล่นใน community ที่ชื่อว่า Mumble Server จนได้อยู่กับทีมที่ชื่อว่า The Wall และด้วยฝีมือของเขาที่จัดว่าเข้าขั้นโหดทำให้เขาเริ่มเป็นที่สนใจ และมีแมวมองมาทดสอบเขา เพื่อไปเข้าแข่งขัน หนึ่งในนั้นก็คือแฮปปี้โปรที่มีชื่อเสียงโด่งดังของฝรั่งเศสที่ได้มาทดสอบเขาแล้ว แต่ทว่าแม้เจ้าหนู Kennys จะเล่นได้ดีขนาดไหน แต่ด้วยความอ่อนประสบการณ์ทำให้แฮปปี้ไม่อาจเลือกเขาขึ้นมาเป็น pro player ร่วมทีมได้ในขณะนั้น แต่ทว่าพวกเขารู้ดีว่าเจ้าหนูคนนี้มีพรสวรรค์ และหากเขามีประสบการณ์มากพอ จะต้องสร้างผลงานและโด่งดังในวงการได้อย่างไม่ต้องสงสัย
Avec Malek et moi, et bon, il avait été plus ou moins testé.
Ouais.
Je me souviens à l'époque, on ne l'a pas pris parce qu'on le considérait vraiment beaucoup trop inexpérimenté et, et un- il y avait un risque d'onliner, même si moi, sur ça, en tout cas, je l'ai toujours défendu. Je, Ouais. je sentais qu'il y avait vraiment un talent, euh, un talent qui allait peut-être percer dans, dans le futur.
เมื่อวันเวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึงในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ Kennys เริ่มมีประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดหลายปีในการเล่นปืน AWP ของเขา ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ Kennys ไปเข้าตาทีมระดับชั้นนำของโลกอย่าง Very Games ซึ่งไม่ได้บ่อยครั้งนักที่มือใหม่คนไหนจะสามารถได้รับเลือกให้เข้าไปเล่นในทีมดังได้ตั้งแต่ยังเป็นมือใหม่มากนัก แต่ Kennys เองได้รับเลือกนั้นเป็นเพราะว่ามาจากพรสวรรค์ของเขาแต่ด้วยความที่ยังอ่อนประสบการณ์และแรงกดดันที่มาจากการเป็นมือใหม่ทำให้เขาทำผลงานได้ไม่ดีและถูกเตะออกจากทีมอย่างไว มันเป็นบทเรียนที่เขายังคงจดจำมาถึงตอนนี้ และมองว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากๆในชีวิต
A few months later, Very Games, which was the best team in the world, called me to join them, and I f- was like, oh my god, it's, it's amazing. I was really, really happy. But I was really inexperienced, and I got kicked because I was inexperienced, and that kick made me grow a lot, and it helped me a lot in my Counter-Strike.
แต่เมื่อโดนเตะออกมาแล้ว ความเนื้อหอมของเขาก็ไม่ได้ทิ้งลายไปไหน เพราะต้นปี สองพันสิบสอง Kennys ได้ไปเล่นให้กับทีม Extension ที่คว้าตัวเขาต่อหลังจากนั้น และเล่นมาเป็นระยะเวลากว่า ห้า เดือนให้กับทีมเพื่อสั่งสมประสบการณ์เพิ่ม ก่อนที่ทีม Very Games ที่มีการประกาศแยกทางกับผู้เล่นอย่าง เอ็ม เค ทำให้ทีมที่เคยทดสอบ Kennys มาก่อนแล้ว ให้โอกาสเขาอีกครั้ง และในครั้งนี้เองเขาจะไม่ทำให้ผิดหวังอีกต่อไป และได้เข้าร่วมทีมอย่างสมภาคภูมิในช่วงเวลานั้นเองที่เขาเริ่มที่จะเฉิดฉายได้บ้างแล้วจากการเล่นได้ดี และทีมทำผลงานได้โอเค เช่น การไปชนะในรายการ Insomnia ครั้งที่ สี่สิบห้า และ สี่สิบหก ทว่าหลังจากที่เพิ่งโชว์โหดใน ซี เอส Source ไปได้ไม่นาน ว้าว ผู้พัฒนาเกมก็ได้มีการประกาศเกมใหม่ออกมา นั่นก็คือ Counter Strike Global Offensive หรือ CS:GO ซึ่งเปิดตัวในเดือน แปด ของปี สองพันสิบสอง และแน่นอนว่ามันทำให้พวกเขาต้องย้ายสำมะโนครัวไปยังเกมใหม่นี้ด้วยเช่นกันในตอนแรกนั้น Kennys ค่อนข้างที่จะกังวลกับเกมใหม่ เพราะมีหลายอย่างให้ต้องเรียนรู้ และแม้แต่ผู้จัดการของทีมยังเล่นได้ดีกว่าเขาเสียด้วยซ้ำ มันจึงทำให้เขาค่อนข้างกังวลใจเป็นอย่างมาก
Euh, moi, j'étais ultra frustré parce que je venais d'arriver euh, sur, sur Source en tant que, que pro. Et euh, voilà, cinq mois après, bah, il y a un nouveau jeu et, et Source, bah, on oublie quoi. Donc moi, j'étais, j'étais vraiment frustré. Et, euh, et le jeu, enfin, sur la bêta, euh, même mon manager Jérôme était meilleur que moi, donc euh, j'étais assez inquiet.
แต่เมื่อได้ฝึกฝนไปเรื่อยๆ เขาก็เริ่มจับทางการเล่นได้ และโชว์การเล่น AWP สุดโหดของเขาให้เป็นที่ประจักษ์ได้มากขึ้นทว่าการมาถึงของ CS:GO นั้นไม่ได้มีแต่ทีมโปรจาก ซี เอส Source เท่านั้นที่ย้ายมา เพราะยังมีจากทางด้านของ ซี เอส หนึ่งจุดหก ก็เข้ามารวมตัวกันอยู่ในเกมนี้ด้วยเช่นกัน และทุกคนต่างต้องรีบเรียนรู้เกมใหม่นี้ให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หนึ่งในคู่ปรับคนสำคัญของ Very Game กับ Kennys ก็คือทีม นิป ซึ่งมาจาก ซี เอส หนึ่งจุดหก ที่เป็นดังคู่แข่งตลอดกาลในช่วงแรกของเขาเสมอ เพราะไม่ว่าจะรายการไหน หากมี สอง ทีมนี้แข่งด้วยกันเมื่อไหร่ บ่อยครั้งมากที่ผู้ชมจะสามารถเดาได้เลยว่าทั้ง สอง ทีมจากอดีตเกมสุดยิ่งใหญ่ จะต้องมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอน แต่ทว่าผู้ชนะย่อมมีได้แค่ทีมเดียวเท่านั้น และมันดูจะไม่ได้เป็นวันของ Very Game เท่าไหร่นัก เพราะพวกเขาเป็นได้แค่ที่ สอง เสมอ และยังคงไล่ตามนิปอยู่ทุกครั้งไป แต่การเปิดตัวของ Kennys ก็นับว่าได้รับการจับตามองไม่น้อยในฝีมือการเล่น AWP ของเขา
Went for this push into upper there that just didn't quite work out.
Oh.
But Kennys, oh! Existence gonna make a huge play here.
Existence coming in from behind.
Fifflaren in a bad spot. He is completely blind trying to hang out on ladder train.
Oh, he actually gets it. And now it's only Kennys remaining. Huge headshot onto Kenny. Oh my God, what's going on in this little Frenchman's head?
But on the other hand, an op isn't exactly the weapon you want in a one versus one. Kennys is working into the right angle, and so is Fifflaren. They're about to run directly into each other. Kenny gonna pick up the advantage and able to take him down.
Oh!
แต่หลังจากพ่ายแพ้หลายต่อหลายครั้ง จนในที่สุดการแข่งขัน อี เอส อี เอ Global Final Season สิบสาม ที่พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับทีม Quantic Gaming และอดเข้ารอบชิงไปเจอกับทีมนิปข่าวร้ายก็ส่งตรงมาถึงบ้านของ Kennys เมื่อเขาถูกเตะออกจากทีม
Euh, mon kick s'est fait en rentrant. Donc j'ai eu un appel de Jérôme. Euh, il m'a dit ouais, est-ce qu'on peut se voir, est-ce que tu peux me rejoindre sur TeamSpeak, euh, faut qu'on parle. Et euh, j'ai dit ouais, bien sûr. Et euh, bon, j'ai dit bien sûr, mais je savais ce qui allait, ce qui allait, ce qui allait m'arriver.
หลังจากที่โดนเขี่ยออกจากรายชื่อผู้เล่นของ Very Game นั้น Kennys ได้โอกาสอีกครั้งในการเข้าร่วมกับทีม แอล ดี แอล ซี ดอท คอม กับสหายร่วมรบเก่าของเขา อย่างเช่น Happy และ Apex โดยการย้ายมาอยู่กับทีม แอล ดี แอล ซี นั้น แม้จะไม่นานมากนัก แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าจดจำเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ Kennys สามารถที่จะโค่นทีมที่เป็นดังฝันร้ายของเขาได้ นั่นก็คือทีมนิปในการแข่งขัน Fnatic Frag Out League Season สอง
Face à l'équipe Ninja Team Pyjama, ça chercher cette victoire. Les joueurs de l'équipe française qui sont à deux doigts et c'est le kill de A P X. Maintenant Get Right avec vingt-trois points de vie et c'est la victoire de l'équipe Ninjas, de l'équipe.
แม้จะดีใจที่สามารถโค่นทีมที่ตัวเองเคยพ่ายแพ้ยับเยินมาได้ แต่ด้วยความที่ทีมยังอ่อนประสบการณ์ในเกม และความไม่ลงตัวในทีม หลังจากที่ต่อมาพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับ Epson Esports ทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นในทีม และไปแตกหักกันที่ช่วงปลายปี สองพันสิบสาม และทั้ง Apex กับ Kennys ต่างก็ถูกลอยแพออกจากทีม แอล ดี แอล ซี ดอท คอม ในที่สุด หลังจากที่โดนเขี่ยออกมาอีกแล้วนั้น Kennys ได้ย้ายมาอยู่กับทีม We Got Game อยู่สักพัก ก่อนที่จะย้ายเข้าไปอยู่ในทีมใหม่อย่าง Reclusive เพื่อเล่นในงาน DreamHack Winter สองพันสิบสาม แต่ผลงานก็ไม่ได้ดีมากนัก และจบลงเพียงแค่ที่ ห้าถึงแปด รอบของรายการเท่านั้น
And I'm always there. Fly right down 'cause I always care. Shine that light, I'll be right there. 'Cause I know that you need me, make you see that pain ain't really.
The end of the world, bad guys can't hurt my girl. And if they do, I'll switch up. Go through man in disgust I me here.
ก่อนจะจบปี สองพันสิบสาม ไปอย่างหงอยๆ และเป็นปีที่เขาเล่นเกม CS:GO ที่ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นักสำหรับพลแม่นปืน AWP คนนี้ที่มีปัญหาต่างๆ รายล้อมเสมอ แต่ท่ามกลางความผิดหวัง และย้ายทีมหลายครั้งของ Kennys ยังมีเรื่องที่ดีที่ทุกคนเห็นตรงกันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือฝีมือการเล่น AWP ของเขาจัดจ้านเป็นอย่างมาก และนักวิเคราะห์ต่างลงความเห็นว่าเมื่อถึงเวลาเจ้าหนูคนนี้จะต้องไม่ธรรมดาและฝากผลงานไว้อีกมากแน่นอน จนการจัดอันดับของทาง เอช แอล ที วี นั้น ปี สองพันสิบสาม จากผลงานที่ผ่านมาของ Kennys ทำให้เขาได้รับเลือกให้อยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของสุดยอดผู้เล่นในโลก CS:GO นับว่าเป็นที่จับตาของทุกคนในวงการไม่น้อย ขาดเพียงแค่เครื่องยืนยันความโหดของเขา ว่าเป็นพลแม่นปืนระดับพระกาฬของจริง หลังจากนั้นมา Kennys เปิดปี สองพันสิบสี่ กับทีมแคลนมิสติก และเล่นให้กับทีมอยู่สักพัก ก่อนที่จะมีการเข้าไปแทนที่ช็อคหนึ่งในผู้เล่นของทีม Titan ทว่าก็มีหลายคนเหมือนกันที่เคลือบแคลงสงสัยในตัวของ Kennys ไม่น้อย มีอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราควรรู้ก็คือ Kennys เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะหัวร้อนง่ายมากๆ หรือก็คือเจ้าอารมณ์และชอบแสดงอาการที่หัวเสียอย่างชัดเจน เลยเป็นเหมือนผีเข้าผีออกอยู่บ่อยครั้ง หากวันไหนอารมณ์ดีมั่นใจก็จะเล่นได้โหด ถ้าวันไหนอารมณ์เสียไม่มั่นใจเพื่อนๆในทีมก็ต้องเตรียมรับสภาพได้เลย
Kenny's in there. Bomb ticking away at his feet. He can't finish it, and he's gonna go down. Another round here. Heroic at twenty-seven kills. I swear I just heard rounds. What what is this? I swear I just heard someone smack their desk.
And then I'd say I'd say more frequently see him frustrated and stressed than you do happy.
ซึ่งมันทำให้หลายคนเคลือบแคลงและสงสัยในตัวเขาเป็นอย่างมากว่าจะดีหรือไม่กับการย้ายมาอยู่ในทีม Titan ซึ่งตัวของ Kennys เองได้เคยบอกไว้เลยว่า ก็รู้ตัวเองดีว่าคนอื่นไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเขา แต่ทว่ามันก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเช่นกัน ที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าเขามีพัฒนาการของตัวเองขนาดไหน และปรับปรุงตัวรวมถึงเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาด้วย
Quand Kenny il perd, bah c'est pareil, ça a changé du... avec le temps. Au début, quand il perdait, oh, c'était un très mauvais perdant, hein. Ouais, frustré, il tapait sur la table, je m'en souviens des fois, il tapait fort sur le bureau comme ça. Euh, dans la vie, toujours euh, lui-même, naturel, généreux. Et dans le jeu, il est, euh, il faut montrer. Il est, voilà, il est dominant. Il est très ambitieux et très dominant.
Je sais que certains joueurs chez Titan à l'époque avaient euh, quelques interrogations sur moi. Et, euh, et voilà, je suis content que ça s'est passé parce que voilà, c'est à ce moment-là que je me suis le plus imposé en tant que bon joueur, j'ai envie de dire, où euh, c'était vraiment un tournant de ma carrière. C'est le tournant de ma carrière pour moi.
หลังจากนั้นเมื่อ Kennys เริ่มลงสนามในนาม Titan ความสามารถในการเล่น AWP ที่ถูกคัดเกลาสั่งสมมาตลอดก็ฉายแสงเจิดจ้าเป็นอย่างมาก และสร้างช็อตตำนานหลายครั้งที่ทุกคนต่างจะต้องร้องว้าวกับการคลัชของเขา หลายคนอาจจะสงสัยว่าคลัชคืออะไร ในที่นี้หมายถึงการที่ฝั่งของเราเหลือคนน้อยกว่าอีกฝ่าย แต่เราสามารถชนะได้ด้วยการโชว์เหนือกว่า หรือจะเรียกว่า outplay ก็ได้ เช่น Kennys สามารถคลัชอีกฝ่ายได้ในการต่อสู้ หนึ่งต่อสาม เป็นต้นครับ
A site, P N X not going to give it up without a fight, and it's going to come down to Kennys with the A W P one v three. We can see where he's looking now. Just gets the shot barely on M S L. Finds the second one. Kennys point blank with the no scope.
ในช่วงแรกนั้น ทีมทำผลงานได้ค่อนข้างจะทรงตัว แม้จะได้เข้าแข่งขันใน อี เอส แอล วัน Cologne สองพันสิบสี่ แต่ก็ไม่สามารถออกจากรอบกลุ่มไปได้ทำให้ทีมมีการเซ็นสัญญาใหม่กับ สาม ผู้เล่นจากทีม แอล ดี แอล ซี ดอท คอม นั่นก็คือ Apex Mania และ Kali โดยเพียงแค่ผู้เล่นชุดใหม่นี้บวกกับ Kennys ทำให้ทีมสามารถคว้าแชมป์ในรายการ DreamHack Invitation สอง ได้สำเร็จ ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังเอนไปในทางที่ดีอีกครั้ง และความหวังว่าจะชนะสักรายการเมเจอร์ใหญ่ๆ ก็ดูใกล้เข้ามาแล้ว แต่ความเป็นจริงดูเหมือนจะชอบเล่นตลกมากกว่านั้น เมื่อคาลี่หนึ่งในผู้เล่นของทีม ถูกเปิดโปงว่าใช้โปรแกรมโกงในการเล่นเกม จนโดน VAC แบนจากทางวาว ซึ่งมันหมายถึงผู้เล่นชุดที่กำลังไปได้ดีของทีม จะต้องขาดไปหนึ่งคน เพราะคาลี่จะโดนตัดสิทธิ์เข้าแข่งขันในรายการระดับทางการของวาวนั่นเอง และมันทำให้ความฝันของ Kennys ที่จะพิสูจน์ตัวเองดูจะต้องใช้เวลานานกว่าเดิมสักหน่อยแล้ว และช่วงเวลายากลำบากของ Kennys ก็กลับมาอีกครั้งหลังจากที่เพิ่งดีได้ไม่นาน เมื่อทีมไปเอา อาร์ พี เค ผู้เล่นที่retire ไปแล้ว มาเข้าร่วมทีมชั่วคราว แก้ขัดไปก่อนในช่วงต้นปี สองพันสิบห้า ยังดีที่พวกเขาสามารถเข้าแข่งขันในงาน อี เอส แอล วัน Katowice แต่ก็เหมือนเดิมไม่สามารถออกจากรอบแบ่งกลุ่มได้ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นและส่งผลกระทบโดยตรงเลยนั่นก็คือ การที่วาวมีการปรับเปลี่ยนและ nerf ปืน AWP ลูกรักของ Kennys ลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบห้า ทำให้การเล่นของสาย AWP เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยการปรับความเร็วให้ช้าลงขณะใช้scope อยู่ ซึ่งมันส่งผลต่อสไตล์การเล่น AWP ของคนอย่าง Kennys มาก ๆ เพราะเขาเป็นสายที่เล่นแบบดุดัน เน้นบุกเข้าใส่ ทำให้ความเร็วขณะที่ใช้scope อยู่เป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ
One frag for Kenta. Ajajaj.
Ay, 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 this A W P is so bad. I, after this, this update, I can't shoot anyone. Okay, do.
และมันถูกจดจำจากการฝึกฝนไปมากแล้วที่กล้ามเนื้อของเขา การเปลี่ยนแปลงนี้เองทำให้ความมั่นใจของ Kennys ที่เคยมีอยู่ถูกสั่นคลอนค่อนข้างมาก และเขาบอกเลยว่าช่วงที่ต้องปรับตัวแรกๆนั้น มันเหมือนกับนรกดีๆนี่เอง
There, there was a lot of things that I was doing uh, that I could not do anymore. So I had to find new stuff. I had to, to play a, a bit different. Uh, so yeah, it was super hard for me at the beginning. Like maybe the three first months were like hell for me.
แต่ความเป็นยอดผู้เล่น AWP ก็ไม่ได้ทำให้เขาถอดใจ แต่ฝึกฝนตัวเองจนชินกับของใหม่ และปรับตัวเข้ากับมันได้ หลังจากนั้นเขาได้พาทีมไปเข้าแข่งขันอีกหลาย ๆ เมเจอร์ ซึ่งจัดว่าเป็นยุครุ่งโรจน์ของเขาเลยก็ว่าได้ เพื่อนร่วมทีมต่างยกให้เขาเป็นตัวแบกของทีมแบบถึงที่สุด เพียงแค่คุณให้ปืน AWP กับ Kennys เขาจะคลัชกี่ครั้งก็ได้ อีกทั้งทีมศัตรูต่างก็กลัวเป็นอย่างมาก จนแม้แต่แอบออกมามอง เพียงแม้แต่พิกเซลเดียว คุณก็อาจจะโดนมัจจุราช Kennys ยิงร่วงได้เลยในทันที
And there's the peek. Kenny takes out Guardian, gets the follow-up as well. And now the third kill goes for the no-scope. Might get it, and yes, he will. Oh, man, godlike.
I mean, yes, okay, his team were set up around him, but it didn't matter if Kenny was in a one v three, uh, you'd almost take positive odds for him to come out and, you know, and just get that one v three and clutch it. He was so scary to the point where the dominant te- the most dominant team in C S G O history, Fnatic, with Olofmeister and everybody, right? They were like, we don't like playing against Kenny. Kenny makes me scared.
Yeah, but Titan losing that
All of a sudden, I don't know what to do when I'm playing against Kenny because if I peek even a pixel, I could be dead.
E G two, so those both winning right now, and that's uh, exciting. I think that must be motivation for Fnatic, just knowing that they're close as well. It's gonna be the old battle again, J W versus Kenny, and Kenny comes out on top. J W was one pixel away with that shot. And
แต่ความเก่งกาจของมือพระกาฬคนนี้ มันยังไม่ถึงจุดสูงสุดนั่นก็คือการเป็นแชมป์รายการเมเจอร์สักครั้ง แม้อันดับของเขาที่จัดโดย เอช แอล ที วี จะสูงขึ้นมาเป็นอันดับ หก แล้วก็ตาม ทำให้ในปีเดียวกันนั้น ทางด้านทีม Titan กับทีม Envyus ได้มีการแลกตัวผู้เล่นกัน และ Kennys ก็ได้ย้ายเข้าสู่จุดรุ่งโรจน์ของเขากับทีม Envyus ในที่สุด เมื่อเปิดฤกษ์มานั้น พวกเขาก็คว้าแชมป์ Intel Extreme Master Season สิบ มาครองได้สำเร็จ เรียกความมั่นใจให้กับทีมและ Kennys ได้เป็นจำนวนมาก และยังสร้างช็อตน่าเหลือเชื่ออีกหลายต่อหลายครั้ง
Karrigan just gonna charge him down. He's gonna miss quite a few pistol shots. Kenny S, he picks up the kill!
what?
Karrigan should not have, but then he gets the second! Kenny S clutches the round!
และรายการต่อไปของเขาที่เป็นบทพิสูจน์และช็อตแจ้งเกิดในตำนานเลยนั่นก็คือ อี เอส แอล วัน Cologne สองพันสิบห้า ที่พวกเขาทำผลงานขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม B ได้สำเร็จ และในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ก็ได้เจอกับทีมนาวีซึ่งมีสุดยอดพลแม่นปืนอีกคนของโลกอย่างการเดียน ที่การดวลระหว่างสอง AWPer ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งผลก็คือ Kennys หักเหลี่ยมโหด โชว์การเล่นโคตรจะ outplay ใส่การเดียน โดยการหักหลบและใช้มีดเข้าไปแทงพลแม่นปืนจากนาวีได้สำเร็จ และเป็นที่จดจำมาถึงทุกวันนี้
Gonna try and go huge here. Kenny S on site, straight in his face, doesn't hit the no-scope, doesn't hit the Oh, Kenny S! Would you believe it? The balls on that man to go for that play.
แน่นอนว่าในรายการดังกล่าว พวกเขาเป็นตัวเต็งมาก ๆ เอาชนะ ที เอส เอ็ม จนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปเจอกับ Fnatic ที่ดับฝันพวกเขาซะย่อยยับ ด้วยการเอาชนะไป สองต่อศูนย์
They require a miracle and nothing less for Happy to make it out. I don't think there's any chance. Flusha looking to end this. It's going to be a third title for Fnatic. They win a third major championship in global.
แม้การได้อันดับที่ สอง จะดูเป็นเรื่องที่ดี แต่สำหรับ Kennys แล้ว มันยังไม่เพียงพอ และในตอนนั้นเองที่เขากลั้นน้ำตาไม่อยู่กลางเวที
Kenny must be devastated right now.
He had probably the worst game of his career on that uh, cobblestone game.
In his
J'ai vraiment essayé d'être fort, mais une fois arrivé au backstage, euh, je pouvais pas contenir les larmes, quoi.
แต่ชีวิตคนเราต้องดำเนินต่อไป แม้ว่าอีกนิดเดียวความฝันจะเป็นจริงแล้ว ซึ่งหลังจากนั้น Kennys ได้แสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจด้วยการคว้าแชมป์รายการ DreamHack Open London สองพันสิบห้า จน Kennys ได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งในรายการ DreamHack Open Cluj Napoca สองพันสิบห้า ซึ่งครั้งนี้พวกเขาสามารถโค่น Fnatic เสี้ยนหนามเมื่อคราวที่แล้วลงได้ก่อน และไปดวลกับนาวีในรอบ Grand Final ที่คราวนี้เป็นศึกระหว่างเจ้าแห่ง AWP กันอีกครั้ง และแน่นอนว่าครั้งนี้ Kennys ได้เตรียมตัวเป็นอย่างดี และพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขานั้นโหดขนาดไหน และคู่ควรกับแชมป์เมเจอร์ครั้งนี้จนเอามันไปครองได้สำเร็จ
Could be a huge round for either player, and Kenny, he steals it away. It doesn't even matter. There's the shot and the mud for either player, and Kenny, he steals it away. It doesn't even matter. There's the shot, and the money for Navi is gonna be reset.
But N B K removes Zeus, and it's not looking good.
Oh, and a second headshot there. Flamie gonna be gone. kioShiMa, and there it is. Two consecutive down. Envy winning the last major of two thousand fifteen and the second title in a row here for three of these players. The first for Kenny and Apex. What a victory.
สิ่งที่ Kennys พยายามมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด กินเวลากว่า สี่ ปีด้วยกัน ในเส้นทางการเป็น pro player เขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าครั้งหนึ่งชื่อของ Kennys เคยเป็นผู้เล่นสุดยอด AWP ที่เก่งที่สุดในโลกของ CS:GO แต่ทว่าในปี สองพันสิบหก ฟอร์มของเขาเหมือนจะพอใจกับผลงานและความดีใจจากเมเจอร์ที่ผ่านมา จึงทำให้ได้แค่ฟอร์มทรงตัวเท่านั้น และหล่นไปอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของการจัดอันดับโดย เอช แอล ที วี ซึ่งนับว่าเป็นจุดต่ำสุดในรอบ สี่ ปี จนกระทั่งในปี สองพันสิบเจ็ด Kennys หลังจากที่อยู่ไปก็ดูจะไม่มีอะไรดีขึ้นมากนัก จึงได้มีการเซ็นสัญญากับทีมใหม่อย่าง G ทู Esports เคียงข้างกับช็อคที่ทั้งสองคนดูจะสนิทกันมาก และเป็นเหมือนคู่หู เพราะช็อคเองมักจะช่วยให้ Kennys ในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ให้ได้ดีขึ้น และนั่นทำให้ฟอร์มของเขาดีขึ้นมาอีกครั้งจากปี สองพันสิบหก ตั้งแต่การที่สามารถเอาชนะในรายการอย่าง DreamHack Open Tour สองพันสิบเจ็ด อี เอส แอล Pro League Season ห้า Final จนอันดับของเขากลับมาอยู่ที่ เจ็ด อีกครั้งได้อย่างงดงาม
Finds a shot, but he's being pressured up close. He needs Shox to support him. He's watching for a flank, but what? Squad!
Oh my god, Kenny gets an incredible kill against Sixer! I didn't even see the flick. He hits that shot somehow. And
It's both going for the peak. Bomb's going to be planted in a bit of an obscure location, but they do know where it is. He's just going to stick it, going to be tagged down fairly low, but waiting, going to rush through the smoke. Krimz goes down. Kenny one v one, not much time left, and he's sticking it. In comes Dennis, and he's going to fall as well, trying to...
Oh my God. Meaning Happy will just about survive. Still on six H P, gonna go for the push, gets the no-scope onto Scream. That's ridiculous, leaving Happy. He's just gonna go straight for the defuse. Kenny getting the timing, and he will even get the kill in the end. Wonderful stuff from Kenny. Should just
ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบ นั้น Kennys ก็ยังคงเล่นให้กับทีม G ทู Esports มาโดยตลอด และกินระยะเวลากว่า สาม ปีแล้ว และก็ยังคงอยู่กับทีมนี้ไม่ไปไหน แม้ฟอร์มจะขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่สิ่งที่แน่นอนเลยก็คือทุกคนต่างยอมรับว่าเขาเล่น AWP เก่งเป็นเบอร์ต้นๆของโลก คงจะเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะหาใครมาเหมือนเขาได้ และยังคงฝากผลงานอันชวนให้ตกตะลึงอยู่เสมอ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Kennys ผู้ที่ต้องผ่านอะไรมามากมาย กว่าจะมาถึงจุดหมายตั้งแต่ยังเด็กของเขา ไม่ว่าจะเป็นความอ่อนประสบการณ์ อดเข้าแข่งขันเพราะเพื่อนโกง ไปจนถึงปืนสุดรักถูก nerf แต่เขาก็ยังพิสูจน์ให้เห็นได้ทุกครั้งแบบไม่ยอมแพ้ว่า Kennys คนนี้เนี่ยแหละ ที่เป็นตัวจริง และจะสร้างผลงานอีกมากมาย บนโลกของ Esports ของเกม CS:GO ที่จะทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงตลอดไป